มากินปลาเผากันค่ะทุกคนจะบอกว่าแม่แจ็คอยากกินมาก คือเนี่ย ชุดละ160จะบอกว่าคุ้มเกินคุ้มค่ะทุกคนน้ำจิ้มก็อร่อย นี่ น้ำจิ้มได้ซีฟู้ดด้วยแล้วก็นี่ได้สองอย่าง ทุกคน ขนมจีนได้เป็นเข่งอย่างนี้เลยนะคะวันนั้นแม่แจ็คไปถามที่นครปฐมแพงมาก200กว่าบาทไม่กล้าซื้อกิน นี่ทุกคน คำใหญ่ๆคำโตๆปลาเผาเนาะปลานิลเผา อร่อยมากน้ำจิ้ม แม่แจ็คจะผสมมันน้ำจิ้มเขาให้มาสองแบบ น้ำจิ้มซีฟู้ดกับ น้ำจิ้มธรรมดาเนาะ อร่อยมาก ผักคะน้า คือบอกว่า แม่แจ็คชอบมาก แล้วก็ปลาสดมากทุกคน ถูกใจมาก ใบชะพลู ใส่ปลา แล้วก็ ใส่ขนมจีน น้ำจิ้มแม่แจ็คจะแต่ผสมกันนะคะทุกคน ช่วงนี้กินปลาทุกวัน อร่อยทุกคน เราไม่ใส่ปลาก็ได้เนาะ แม่แจ็คชอบแบบเนี้ย เนี่ย คนเอาปลาใส่หน่อยก็ได้เนาะ นี่ เหนื่อยไปดูห้องเพิ่งมายังไม่ได้ห้องนะคะทุกคน มันต้องดูหลายๆที่เนาะ ห้องที่เราอยากได้ก็คือไม่ว่าง ที่ที่เราอยากได้ ก็ต้องดูเดี๋ยวที่หน้าไปดูอีก วันนี้กินข้าวก่อน เดี๋ยวแม่แจ็คจะแบบ เนื้อปลาให้ทุกคน เหลือคำสุดท้ายเนาะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ ตามด้วยผัก น้ำยายทุกคน แซ่บมาก